สวัสดีค่ะ สวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้ทางสวนตัดหญ้าแปลงหน้าสวนนะคะ เป็นไผ่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ตัวนี้เป็นไผ่ด่างกาญจนานะคะ ทางสวนปลูกไว้อยู่ที่ทางเข้าสวนเลยค่ะ ทยอยตัดนะคะ เนื่องจากว่า ฝนก็เริ่มทิ้งช่วงไปแล้วนะคะ ในช่วงนี้ แต่คาดว่าน่าจะยังมีฝนอยู่ แต่ว่าทางสวนตัด ก็จะใช้ต้นหญ้านะคะ กลบ กลบโคนต้นไผ่ ตัวนี้เป็นต้นพันธุ์ไผ่ผากด่างนะคะ ที่ขุดเหง้าชำไปแล้วก็ตัวนี้เป็นไผ่ด่างกาญจนาค่ะ แทงหน่อใหม่ขึ้นมาสวยๆเลยนะคะ หน่อใหม่ของเขาจะเป็นสีชมพูค่ะ หน่อแรกเลย แทงออกมาแรกๆ แล้วก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาว แล้วก็จะเป็นลาย ลายของลำต้นของเขาคือสวยมากค่ะ ลายก็สวยนะคะ ใบของลายก็สวยตัวนี้มีพี่ๆหลายท่านเลยนะคะ อ่า สอบถามกับทางสวนเข้ามา เนื่องจากว่าทางสวนลองขุดไปแล้ว ตั้งแต่รอบที่แล้วนะคะ น่าจะอากาศร้อนเกินไปนะคะ ทำให้ไม่ติดต้นเลย เราให้หน่อใหม่แข็งแรงสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวทางสวนก็จะ จะเริ่มขุดอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าที่ขุดไปรอบที่แล้วอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากอายุของเขาเยอะจนเกินไปนะคะตัวนี้คือใบใหม่นะคะ สวยมากค่ะ สำหรับพี่ๆที่สนใจต้นพันธุ์นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม เพจสวนไว้นะคะ เพื่อไม่ให้พลาด ทางสวน ต้นพันธุ์แข็งแรงสมบูรณ์พร้อมขุดเมื่อไหร่นะคะ ก็จะมาถ่ายคลิปให้พี่ๆได้ชมกันอีกรอบนึงค่ะต้นนี้ให้หน่อค่อนข้างเยอะเลยนะคะ อันนี้เป็นไผ่ ไผ่สีทองนะคะ ทางสวนเอามาปลูกแบบที่เป็นกิ่งต้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ เวลาที่เราขุดแล้วมีติดรากออกมานะคะ เสียดายก็เลยเอามาชำ ปรากฏว่าติดต้นอยู่นะคะ แต่ว่าต้องใช้เวลาเพื่อให้ลำต้นของเขา ใหญ่นะคะ ต้องใช้เวลาเพราะว่า เดิมเอามาปลูกนี่คือต้นเล็กมากค่ะ ตัวนี้เป็นไผ่เลี้ยงลำคดนะคะ ทางสวนมาปลูกไว้ ให้ดูลำคดของเขาคดสวยมากค่ะ สายมูสายมงคลไม่ควรพลาดนะคะ ตัวนี้ ไผ่เลี้ยงลำคดหรือไผ่นาคาค่ะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจต้นพันธุ์ไผ่ของทางสวนนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เพจ Facebook สวน Tanapat สกลนคร แอดไลน์เข้ามาได้ค่ะที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ